ที่ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอ
ครับ
สบายดีไหม
สวัสดีครับ
อ่า สบายดี อ่า สบายดีทุกคนนะคะ เอาวางกระเป๋าก่อนลูก วางกระเป๋าก่อนอย่ารีบ อ่า วันนี้เรามาเรียนใช่ไหม ไหนอุปกรณ์เรา อุปกรณ์เราอยู่ไหนเอ่ย
บ่มีครับ
ว้ายบ่มีจังไหนมาเรียน มีแต่ปากกา โอ้ย อ่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเดี๋ยวให้พวกเราดูบนจอก่อนเนาะว่าเราเห็นอะไรบนจอ มันมีรูปภาพทั้งหมดสิบรูปนะคะ อ่าสิบรูปเดี๋ยวให้เราดู อ่าให้เราดูพร้อมกันนะว่าเราเห็นอะไรนะคะ มีสิบภาพนะ
เอา
เอาเอาเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจังซี่
แม่ก
เดี๋ยวนะคะ
อาทิตย์ดวงอาทิตย์ก้อนเมฆดอกไม้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้ถูกต้อง เดี๋ยวคุณครูค่อยไปตัดใหม่อ่ะเดี๋ยวพี่เขามาพอดี แบมลบอันเก่า
เออ
เอ่อ ไป
เออ
อ่านใหม่ให้คุณหน่อย เอาปากกาให้น้องยืมพร้อม ปากกากับบ่มีผู้ละเมื่อยใจ
เออ เออ
เอาปากกามายืมนะโคลาน
ก็ ผมแม่ว่าทดสอบปกติว่าคุณบอกสาวให้
เออนี่คนที่เสีย
หลาย
อืมมีปัญหา
มีอยู่ในตัว
เจอมาจากไหน
อ่ะ
นี่เราไม่เนี่ย
เอามาสิยืม
อ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะ แบมครูอัดไว้อยู่นะนั่น แบม
เริ่มไหมบ่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องใหม่ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวครูไปตัดเอา อ่ะโอเคดูนะ เห็นอะไรในจอสิบภาพนะลูกนะ อ่ะลองที่จอนะ สิบภาพนะ
ครับครับ
เออจำได้ไหม
มะพร้าวมา
จำได้ไหม ถามก่อนจำได้ไหมลูก
บ่ได้ครับ
ขออีกรอบครับ
อ่ะขออีกรอบ จัดไป เดี๋ยวครูจะให้ดูช้าลงนะ พร้อมนะ เฮ้ยจำได้ไหม
มะพร้าวหมา
นกฮูกพญานาคครับ
ปากกา
ปากกาลูก
นกฮูกหอมใหญ่
แพ้ภาพพญานาค
อ้อย
อ่ะ เห็นเห็นอะไรบ้างเขียน
บ่ครับ
เขียนใส่ เขียนใส่ช่องนั้นลูก เขียนใส่ เขียนใส่ไว้ก่อนแล้ว อ่ะ เขียนใส่เนี่ย
เขียน
ทีนี้รอบสุดท้ายนะ
เขียนไหนวะ
เขียน
ทีนี้รอบสุดท้ายนะ
นี่ไหนวะ
อ่ะ ทุกคนดูบนจอลูก
เขา เขียน
เขียน
อ่ะทุกคนดูบนจอก่อน
ยังไง มันไม่เขียนมัน
อ่ะทุกคนดูบนจอก่อนเอ รอบสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูช้าๆนะลูกต้องช่วยกันนะให้ได้สิบภาพนะ
ไม่ใช่บอล อ้อยแม่ ปากพญานาค
เยี่ยง
อ้าวครบสิบแล้ว เห็นอะไรบ้างมาเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ก็ได้
ดังเขียน
อ่ามา
อย่างวะอันแรก
อ่าเห็นอะไรเห็นอะไรลูก
บักข้าวหมา
อ่า
มะพร้าว
บักข้าว
อ่ามะพร้าวเห็นอะไรอีกลูก
หมา
สุนัขครับ
อ่าสุนัข อ่า หรือหมาน้อยอ่าอะไรอีกลูก
นกฮูก
อ่านกฮูก
ปากกา
อ่าเจอปากกา เจออะไรอีกเอ
พญานาค
พญานาค
อ้อย
อ่า
กองฟาง
โอ้
เปี้ยง
อ่า พญานาคอะไรอีกนะลูกอ้อย
กองฟาง
อ่ากองฟาง อะไรอีกคะ เอเจออะไรบ้าง
มา
ก่อนนี้
ก้อนแม่ครับ
<laughs> อ่ะก้อนเมฆโอ้เก่งมาก อ่ะก้อนเมฆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้อ
อะไรครับหน้า
อะไรหายไปสอง
ลูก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 
นั่นแหละครับ
เออ
เห็นอะไรอยู่ในจอ
ลูกบอล
เออนั่นไง
หัว
ลูกบอลเหล็กครับ
หอมใหญ่
ไอ้ลูกบอลลูกบอล
เอ๊ เก่งมากลูก
ลูกบอลแข่ง
ลูกบอลมันมีอะไรอยู่ในลูกบอล เออตัวเลขโอ้เก่งมาก
ตัวเลข
ตัวเลขอ่ะมีอะไรบ้างหนึ่ง
มะพร้าว
มะพร้าว
สอง
สุนัข
สุนัข
สาม
นกฮูก
นกฮูก
สี่
ปากกา
ปากกา
อา
ห้า
พญานาค
หก
กองฟาง
ปอกเยี่ยม
หก
กองฟาง
กองฟาง
เจ็ด
เออ
ก้อนเมฆ
แม่
แปด
หอมใหญ่
หอมใหญ่
เก้า
เลข
ตัวเลข
อืม
และสิบ
อ้อย
อ้อย
โอ้ สุดยอดเลยนะคะมีสิบภาพตรงตามนี้ที่จำได้เห็นไหมว่าถ้าเราตอบคนเดียวเราจะได้ครบสิบไหมลูก ได้ครบไหมเอ เออไม่ครบแต่ถ้าเราช่วยกันมันจะครบนะคะอ่า อ่ะทีนี้ เรามาดูนะคะ คำที่คุณครูเขียนให้ คำที่คุณครูเขียนให้ จำได้ไหมว่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราอ่า ลองทบทวนซิ คำจำคำเหล่านี้ได้ไหม คำว่า
เนี่ย
เตียง
เตียงอยู่ในแม่ไหนเอ มาตราตัวสะกดแม่ไหน
กลม
เฮ้ยแม่กงเก่งมากลูกอ่ะต่อไป สมพร สมพรอ่านว่ายังไงลูก
วงกลม
วงกลมอ่าวงอยู่แม่ไหน แม่ไหนลูก
กลมครับ
แม่กงกลมก็อยู่ในแม่ กลมมีมอม้า สะกดใช่ไหมอ่าต่อไปดินอ่านว่ายังไงลูก
กองฟางครับ
กองฟางอยู่ในมาตราแม่
โอ้
อยู่ในมาตราแม่กงนะคะอ่าต่อไป คมสัน
มะขาม
มะขามอยู่ในมาตราแม่
กลม
แม่กลมอ่าทีนี้ตอบพร้อมกัน อ่า
คือลำ
อ่านว่า
อำเภอ
อ่ารำเพยอยู่ในมาตราแม่
เลย
เกยอ่ะแล้วแล้วคำนี้ล่ะ แม่อะไรลูกมีตัวสะกดไหม
ไม่
หนึ่ง
อ่าไม่มีอยู่มาตราแม่ แม่อะไรไม่มีตัวสะกดอ่ะ แม่กอกาอย่าลืมสิลูกอ่าต่อไป
แตงกวา
แตงกวา
อ่าแตงกวา อยู่แม่ไหนลูก
กง
อยู่แม่
กง
กงอ่าออกเสียงให้ชัดเจนกงอ่าต่อไป
กง
มะพร้าวอยู่แม่
อืม
แม่เอนี่นี่นี่พร้าว แม่ไหนลูกวอแหวนสะกด
แม่โก
อ่าเก่งมากเอแม่เกิลต่อไป
เอ
มะเขือยาวอยู่แม่อะไร
โก
เกิลโอ้เอสุดยอดเลยวันนี้อ่าต่อไป
หอมใหญ่
อ่าหอมใหญ่อยู่มาตราแม่อะไรเนี่ย
กลม
โอ้
อ่ามาตราแม่กลมนะคะอ่าสุดท้ายสมพรใบเตย คำว่าเตยอยู่มาตราแม่ไหนลูก แม่ไหน ยอยักษ์สะกดแม่ไหนลูก แม่ไหน ไม่ผ่านเด้นี่ถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้นี่ แม่ไหน
ใส่
แม่ไหนเอ
แม่โก
แม่ไหน
แม่เกย
เอ้ยแม่เกยถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวสมพรได้สอบนะอย่างนี้นะถ้าสมพรตอบไม่ได้นะ อ่า ทีนี้ เราดูคำนี้เมื่อกี้นะคะ มันจะมีคำว่าอะไรนะมะพร้าวใช่ไหม อ่า ขีดมะพร้าวออก มีคำว่าหอมใหญ่ขีดคำว่าหอมใหญ่ออก
กองฟาง
อ่ะมีคำว่ากองฟางมีคำว่าอะไรอีกไหมลูก มีไหม
อืม
อืม
ไม่มีนะ นักเรียนรู้ไหมทีนี้เวลาที่ มันไม่มีคำที่ครูขึ้นให้แสดงว่ามันอยู่ในมาตราตัวสะกด แม่กงโกนอ่ะกง แล้วก็
อืม
เกยเกล แล้วก็กลมสี่มาตรานี้นะคะครูขีดออกแล้วเหลือที่เหลือทีนี้เราจะมารู้กันว่าเฮ้ยแล้วที่เหลือมันอยู่มาตราไหนเดี๋ยวให้ฟังเพลงหนึ่งเพลง นะคะเดี๋ยวให้ฟังเพลงหนึ่งเพลงนะคะ อ่าเพลงมาตรา แม่กก อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังเพลงก่อน ถ้าใครร้องได้ร้องตามนะคะ
มาตราแม่กกมาตราแม่กก
อ่ะดูบนจอลูก สมพร
ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกัง
อ่ะลองลองสังเกตนะ ลอง
คอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจ
ลองสังเกตดูนะว่ามีตัวอะไรบ้าง นะคะ
สรานสุขใจ โยกเยกเลกก โยกเยกเลกก เมฆร้องโชก เมฆร้องโชกล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
จำได้ไหม จำได้ไหมมีตัวอะไรบ้าง จำได้ไหม อ่าทำนองเพลงเหมือนอะไร สีแดงอยู่ไหน สีแดงอยู่ไหนใช่ไหมลูก อ่า เคยร้องไหม อ่า เราฟังอีกรอบนึงนะ มีตัวอะไรบ้างในแม่กก
มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลกก โยกเยกเลกก เมฆร้องโชก เมฆร้องโชกล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
เพลงมะ
อ่า มาตราแม่กก มีทั้งหมดกี่ตัวลูก มีทั้งหมดกี่ตัวจำได้ไหม ตอนสุดท้าย มาตราแม่กก มาตราแม่กก ตอนสุดท้าย มีสี่ตัว มีสี่ตัว จำได้ไหม มีตัวอะไรบ้างจำได้ไหม ฮึจำไม่ได้ อ่ะทีนี้ฟังนะ มาตราแม่กก ก็คือคำที่มีตัวสะกดนะคะ อยู่ใน มาตราแม่กกจะมีสี่ตัวก็คือกอไก่นะคะ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง เวลาสะกดแล้วก็จะอ่านออกเสียงเหมือนมีตัวอะไรสะกดลูก มีตัวอะไรสะกด แม่กก คือตัวอะไรสะกดคะ อ่ากอไก่นะคะ เหมือนมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด อ่ะ ทีนี้เพิ่มความจำ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีหมวกเก๋ๆมาให้ใส่นะคะ อ่า อันนี้ให้ A หมวกใบเล็กๆให้ A แทนขอไข่ อ่า อันนี้คอระฆัง คอระฆัง อ่ะ สมพร สมพรลูก เออ เออ ไม่อยากใส่ก็วางไว้ตรงนั้นลูก อ่า ไม่เป็นไร อ้าว อันนี้ใส่ไปแทน ตัวอะไรลูก อ่ากอไก่อ่ะใส่บนหัวเลยลูกอ้าวอันนี้แทนคอควายเดี๋ยวครูใส่เป็นเพื่อนนี่คุณครูก็มีหมวกเก๋ๆอ่าใส่ลงไปเลยมาตราตัวสะกดเออมีทั้งหมดกี่ตัว อ่าสี่ตัวหนึ่งหนึ่งอะไรลูกหนึ่ง
กอไก่
กอไก่สอง
ขอไข่
สาม
คอควาย
สี่เอ้าเพื่อนไม่เห็นรูปลูกเออต้องเอารูปออกมาเออเอารูปมาข้างหน้าเออคอละครังนะเพราะฉะนั้นสมาชิกแม่กกมีกี่ตัวนะ อ่ะดูดูแม่กกมีกี่ตัวลูก
หนึ่ง
อ่ามีทั้งหมดสี่ตัวทบทวนหนึ่ง
กอไก่
หนึ่ง
กอไก่
อ่ากอไก่สอง
ขอไข่
สาม
คอควาย
สี่
ขอระฆัง
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเจอคำไหนก็แล้วแต่นะคะที่ ผสมที่มีตัวสะกดนะคะเหมือนกับ สี่ตัวนี้นะคะก็ให้รู้ไว้เลยว่าเนี่ยคือมาตราแม่กกอ่า นะคะ อันนี้เราใส่ไว้นะคะเพื่อที่จะเตือนความจำเราเราหันไปหาเพื่อนแล้วเจออ้าวอ๋อนี่ตัวนี้แหละนะคะอ่าทีนี้ คุณครูจะดูว่า พวกเรารู้จักมาตราตัวสะกดจริงไหม นะคะอ่าพวกเราออกมาอยู่ตรงนี้จะจะให้เล่นเกมตามล่าหามาตราแม่กก ครูเอาคำไปซ่อนไว้แล้วสามคำนะทุกคนออกมาลูกอ่ามา อ่ามาเลยมาสมพรออกมาลูก สมพร อ่าใส่ไว้ใส่ไว้อ่าหันหลังชนกันลูกหันหลังชนกันอ่าแล้วเอามือคล้องกันหันหลังชนกันหันหลังชนกันมอสใส่ใส่หมวกลูกเอออ่ะเดี๋ยวสี่คนสิลูกเราเล่นสี่คนอ้าวมาหันหลังชนกันมาสมพร อ่าคล้องแขนอีกแขนหนึ่งคล้องแขนเพื่อนอ่าแล้วให้พวกเราเดินไปอ่าโดยที่ไม่คุยกันนะว่าอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นู่นนี่นั่นซ้ายขวาห้ามคุยกันโอเคไหมคะแล้วให้เดินไปหา มาตราแม่กกสาม นะคะ สามคำอ่าไม่ไม่คุยกันเสียงดังนะ อย่างนี้ได้แต่ห้ามพูดออกมาเป็นคำพูดโอเคไหม อ่า อ่าโอเคแล้วอ่าคำที่หนึ่งอ้าวไป อ่าตรงไหนไปเอาเจอหรือยังเจอหรือยัง เอาตรงไหนลูก เจอแม่กกหรือยัง อ่าเจอแล้วหยิบมาให้คุณครู อ้าว คำแรกคำว่า อ่าพร้อมกันคำว่า
มา
อ่ามาต่อไปคำที่สองค่ะ อ่าคำที่สองไม่คุยกันไม่คุยกันเล่นเกมไม่คุยกัน อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อ่าเจอแล้วคำที่สองคือคำว่า โรนะคะอ่าต่อไปเหลือคำสุดท้ายแล้วค่ะ อ่าเหลือคำสุดท้ายแล้ว อ่าภารกิจสำเร็จอ่าโอเคนั่งที่ได้คำสุดท้ายคือคำว่าเมฆนะคะอ่าอ่าทุกคนนั่งลงเหนื่อยไหมลูก
ไม่
อ่าไม่เหนื่อยนะอ่าทีนี้เราดูเราดูเห็นไหมคำที่ครูขีดออกก็คือคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราที่เราเรียนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะอ่าทีนี้คำว่าสุนัขนกฮูกปากกาก้อนเมฆตัวเลขเห็นไหมสังเกตไหมมันอยู่มาตราแม่อะไรลูกมาตราแม่อะไรมาตราแม่อะไรเอ๊ะแม่อะไรฮะเออกกกอไก่สองตัวอ่านว่ากกนะลูกนะเอออยู่ในมาตราแม่กกนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะทดสอบอ่านคำอ่าว่าเราอ่านมาตราแม่กกได้จริงหรือเปล่านะคะอ่าคนละหนึ่งอ่าลูกอ่านิ้วขยับไปอ่าอ่าเออ่านี่อ่านทีละคนนะในนั้นมีไหมลูกในนี้มีไหมอ่ามาคนแรกอ้าวเดี๋ยวนะอ่าขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงนี้เอออ่ามาอ่าอ่านให้คุณครูฟังคำแรกลูก
บอก
ต่อไปต่อไปลูก
เรีย
ต่อไปอ่านได้ไหมอ่าต่อไปลูก
ตัว
อ่าต่อไป
รักแร้
ต่อไป
โบกโลก
อ่า
โบกมือ
อ่าอะไรอีกลูกข้อแปด
ลูกออก
อ่าต่อไปลูกอะไรคะ
ผักตบ
อ่าต่อไป
รักแร้
อ่าอ่าต่อไปเออ้าวเออ่าข้อที่หนึ่งลูก
บวกเลข
ต่อไป
ตัวที่สอง
ค่ะ
พันพวก
อ่าต่อไปลูก
สุนัข
อ่าต่อไปค่ะ
รักแร้
ค่ะอะไรคะ
โบกโลก
ค่ะต่อไป
โบกมือ
อ่า
ถือฝัก
อ่าต่อไปลูก
หักอก
อ่าต่อไปค่ะ
ยักษ์เล็ก
อ่าโอเคอ่ะสมพรไหนของสมพรลูกอ่าชี้มา อ่า อ่าสมพรอ่านลูก อ่าเริ่มจากข้อหนึ่งลูก มา
หมวกแรก
อ่า
บริจาค
ค่ะ
เรื่อง
อ่าไม่เป็นไรลูกต่อไป
ปลูกผัก
อ่า
รักแรก
ค่ะ
โบกโลก
อ่าต่อไปลูกข้อ
เออ โลกกูลืมเลยแหละ
เออ
โบกมือ
จ้า ข้อแปดลูก
ถือฝัก หักอก
อ่า
ยักษ์เล็ก
อ่าโอเค เอาดิน ตาเราแล้วลูก
มึง
เออข้อหนึ่งลูก
บวกเลข
อ่า
บริจาค
ค่ะ
พรรคพวก
ค่ะ
ปลูกผัก
ต่อเลยลูก
รักแรก
อ่า
อยากโลภ โบกมือ
อ่า
ถือฝัก หักอก ยักษ์เล็ก
อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้ดูคะแนนตัวเองสิได้เท่าไหร่
ได้แปดครับ
สิบคำแรกได้เท่าไหร่คะ
เลขสองครับ
อ่าได้เท่าไหร่พูดมาดีๆลูก
ได้แปดครับ
อ่าอันนี้ได้ได้เท่าไหร่ลูก
แปด
อ่าได้แปดเอก็ได้แปดมอได้เท่าไหร่
แปดครับ
แปดดินได้
เก้า
อ่าดินได้เก้าดินผิดคำว่าอะไรลูก ถือฝักนะลูกนะไม่ใช่ถือฝักถือฟักนะลูกอ่าคำที่สามอ่านว่าพักพวกนะคะ อ่า ทีนี้ ทดสอบการ เขียน ทดสอบการเขียนคำนะคะ อ่า สิบข้อ นะคะ อ่า เดี๋ยวให้เขียนตาม
ไม่เหนื่อย เหนื่อย
อ่า
ไม่ได้ใส่หมวกงามแต่เอ
ใส่หมวกทุกคนค่ะ
ไหนไม่เห็นใส่เลย
มีใส่ทุกคนอ่า
ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูอ่านแล้วให้พวกเรา
ของสถาพรเหรอลูกเออ
อ่า ให้พวกเรา
หัว
เขียนตามที่ครูอ่านให้ฟังนะลูกนะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง ศอก อ่าศอก อ่า ข้อที่สอง ทันไหม อ่าข้อที่สองจมูก
ลูกเขา
อ่าจมูก อ่า อ่าเบิ่งน้ำกันเออปิดไปคือสมพรน่ะเห็นว่าน่ะอ่า
เขาอย่าเบิ่งว่าตกบ้านกู
เออเอน่ะอย่าดูเพื่อนลูกเอาไปข้อที่สามหมวกนี่ที่เราใส่อยู่หมวก อ่า ต่อไป ข้อที่สี่ ไม่ทันบอกนะลูก อ่า ไม่ทันบอกคุณนะ โลก อ่า โลกของเราเนี่ย โลกของเรา โลกกว้างๆนี้นะคะ อ่า ต่อไป ข้อที่ ห้า สุขใจ อ่ะ สุขใจ สุขใจ อ่า ข้อที่หก ไข่มุก ไข่มุก อ่า ข้อที่เจ็ด โชคดี เจ็ด โชคดี
เดี๋ยวมันไม่ว่า เรื่องแม่
อ่า ข้อที่แปด
เรื่องว่า
ดอกไม
แม่มันมันรู้จักเรื่อง
้ ไม้ ข้อที่เก้า
ไม่น่าหลายอย่าง
ตุ๊กตา อ่า และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ผูกเชือก
บักเทา
ผูกเชือก ผูกเชือก เหมือนเราผูกเชือกรองเท้าอะไรอย่างนี้ลูก อ่า ผูกเชือก
โอ้ย ไอ้กูแล้ว
ได้ไหม อ่า มา นี้ตรวจ ขอตรวจ
มึงมาเผาเบิ่งกับของกู
อืม
ยี่
เดี๋ยวคำไหนผิดต้อง ต้องแก้นะลูกนะ
มา
มึงมาการแก้หรอก
มาเที่ยว
เว้ย มีเหรอลูก
ไปโชว์
อ้าว
กูว่ากูว่าเนี่ย
ว่าแค่ขอลงนะ
กู
มา
แสดงห้องแสดง
คิดเบิดเปียกไว้
โอ้ย ไม่ผิดลูกนะ โอ้
ที่จับก็เลยเป็นห้องแสดง
เก่ง คุณนะ
ศึกษา ก็ยังไม่ได้
อันสุดท้ายผิดลูก อ่า
แต่ว่าแสดง
อ่ะ รวมคะแนนให้ตัวเองซิได้เท่าไหร่แต่ละคน
ไม่รู้ยังไง
โอ้
คือมา
โอ้ เก่งมาก
เ
อันนี้คอควายหรือทอเด็กนี่ ดิน
ใช่
ดอเด็กครับ
ใช่ไหม อ่า โอเค เอารวมคะแนนให้ตัวเอง เอ ได้กี่คะแนนลูก
ใช่ใช่
อ่า ได้หกคะแนน
เลยที่ว่า
ได้เท่า มอสก็ได้หกสมพร
เจ็ดครับ
ได้เท่าไหร่ลูกได้เจ็ดโอ้ต่อไปดิน
เจ็ดครับ
สิบ
โอ้ดินได้สิบเต็มเลยอ่ะปรบมือให้ดินหน่อยโอ้ได้สิบเต็ม
ไม่บนนะ
<laughs> ไม่ลอกลูกอ่ะทีนี้
เหนียวมากผมเหรอ
เราลอง ตอบคำถามสิ อ่าเราลองตอบคำถามมีห้าข้อ มีห้าข้อ อ่า ตอบคำถามในมาตราแม่กกนะคะมีห้าข้อ
โบ
อ่ะข้อแรก ชื่อสัตว์สี่ขาหน้าตาคล้ายกบ
หมา แมว ไก่หมา
ชื่อสัตว์สี่ขา หน้าตาคล้ายกบ
นี่อย่างวะ
สี่ขา
เอครับ
อ่ะอึ่งยังไม่ใช่ลูก คล้ายๆอึ่ง
กบ
กบยังไม่ใช่ลูกอ่ะใกล้ๆใกล้ๆหน้าตา
เทปาครับ
ฮะ
เทปา
ขีตปาดป้อแมนลูกใกล้ๆแล้วใกล้แล้วอะไร
คางคก
เยี่ยมมา หล่อขึ้นมาเลยคางคกลูกอ่า
หนวดไก่
เพราะว่าอยู่ในมาตราแม่กกนะ ต่อไปข้อที่สอง ให้ช่วยกันนะ อะไรเอ่ยฉันคืออะไร บินในท้องฟ้า ร่อนพลาหากินอะไรวะ
นกเหยี่ยว
อ่านก
อุ้ย
ถ้าเหยี่ยวเหยี่ยวมันวอแหวนอยู่มาตราแม่อะไรลูก วอแหวนสะกดอยู่มาตราแม่อะไร เกิลเออเก่งมากเอ
ไหน
อ่านกเมื่อกี้ใครตอบได้อ้าวตีตื้นตีตื้นคนละหนึ่งคะแนนแล้วนะ อ่าต่อไปข้อที่สาม อยู่บนใบหน้า ใต้จมูกลงมาตามองไม่เห็น
ปาก
อ๋อตอบได้ก่อนสองไปแล้วสองคะแนนไปแล้วหล่อเลย ต่อไปข้อที่สี่ พร้อมนะเอยังไม่ได้คะแนนนะพร้อมนะ ฉัน ตัวฉันคืออะไร สูงใหญ่หลายชั้น ผู้คนนั้นต่างอาศัย
อาหาร
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ฮะ
อาคาร
เอาตึกตอบยังว่าหัน
เอ็ด
เป็ดไม่ใช่ลูกผู้คนจะไปอาศัยยังไงลูกเป็ดน่ะแสดงว่าเราดูละครเยอะใช่ไหมลูก ไปเท่าไหร่แล้วกี่คะแนนแล้ว
ครับ
สามคะแนนแล้วโอ้ สุดยอดสงสัยจะเอาคะแนนคนเดียวเลยสมพรนะ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายลืมเรื่องเป็ดไปนะลูก ข้อสุดท้าย ฉันคืออะไร
โอ้ยสีตุ่ม
เอาเดี๋ยวถาม ดูไปคล้ายปลา ท่อนบนนั้นหนา ท่อนบนนั้นหนา หน้าตาเหมือนคน
นางเงือก
สุดยอด กี่คะแนนกี่คะแนน
สี่
สี่คะแนนโอ้หล่อทุกข้อเลยอ่า เราไม่ได้ข้ามข้อไหนนะ
เอ เอตอบอะไรวะเอ
เอไม่ ทันนะ <laughs> เอตอบไม่ทันเลยเออ อ่าเก่งมากลูกสี่คะแนนเลยมีห้าข้อ
เอาใส่หมวกน้ำแหงสีรอสมพร
นะ เออนั่น
อืม
นั่นพอละครั้งไงก็มูหวยใหญ่ก็มูเลยนั่น
อืม จะไปตีไข่แตกแล้วเอาละท่าน
อ่ะสรุปก่อนสรุปมีทั้งหมดกี่ตัวมาตราแม่กกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวลูก
สี่
มีทั้งหมดสี่ตัวมีอะไรบ้าง
ไก่ไข่
ไก่ไข่
ว่าย
ไว้
ควาย
ควาย
เข้า
ละคังอ่ะ กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
คอควาย
คอควายและ
คอระฆัง
คอระฆังมีกี่ตัว
สี่ตัว
มีกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวหนึ่ง
ไก่
กอไก่
ไข่ควายระฆัง
จำได้ไหม จำได้ไหมอ่า น่าจะจำได้ถ้าจำไม่ได้ให้คิดถึงภาพตอนที่เพื่อนใส่หมวกเอ๊ะ มอสใส่หมวกไก่ เอใส่หมวกไข่ แล้วก็ ดินใส่หมวกควายน่ารักแล้วก็ สมพรใส่หมวกระฆังใบใหญ่ๆเลยนะคะอ่าให้จำไว้ว่าถ้ามีสี่ตัวนี้เป็นตัวสะกดแสดงว่าอยู่ในมาตราแม่อะไรลูก แม่ แม่อะไรเนี่ยครูก็ใส่เนี่ยอ่าแม่กกนะลูกนะอ่ะทีนี้ฝาก ฝากเป็นการบ้านนะคะฝากเป็นการบ้าน อ่า ให้ไปทำที่บ้านต้องทำนะคะทำนะคะให้ให้ผู้ปกครองดูอย่าลืมคาบหน้าเอาหนังสือเอกสารที่ครูให้นะคะเอามาด้วย
เสียเหรอ
นะคะ ไว้ก็สิเสียไว้เลยลูกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ใหม่นะคะ
จักเหรอ